ในอันแรกก็คือเนปาลดินแดนประสูติ ซึ่งผมจะพูดถึงพระวงศ์ของพระพุทธเจ้านะครับ หลังจากนั้นเราก็จะไปดูพุทธประวัติ ที่เกี่ยวข้องกับการประสูติ แล้วก็เข้าไปดูที่ลุมพินีนะครับ ตอนนี้จะมาดูพระวงศ์ของพระเจ้านะครับ ซึ่งจะกล่าวถึงสองวงศ์ก็คือศากยะวงศ์ ซึ่งอยู่ที่แคว้นสักกะนะฮะเมืองหลวงก็คือกบิลพัส กับอีกวงหนึ่งก็คือโกริยวงศ์ซึ่งอยู่แคว้นโกริยะนะครับ มีเมืองเทวทหะนะฮะอันนี้จะเป็นฝ่ายพระพุทธมารดา อันนี้เป็นฝ่ายของพระพุทธบิดานะครับ มีพระเจ้าสีหนุและพระนางยโสธรานะครับ อันนี้ก็จะมีพระเจ้าอัญชนะกับพระนางกาญจนา สองวงนี้ก็จะ อภิเษกสมรสข้ามกันไปข้ามกันมานะครับ ซึ่ง พระนางกาญจนาก็มา อภิเษกกับพระเจ้าสีหนุนะครับ ก็มีพระเจ้าสุโธทนะ สุโกธนะ อมิโตทนะ โทโตทนะคณิโตทนะ พระนางอมิตา พระนางปมิตานะครับ ก็คือมีโอรส5แล้วก็ธิดา2นะครับ แต่ตัวนี้ผมยกเท่าที่ จะเกี่ยวข้องกันนะครับ แล้วก็จะ มีพระนางศรีมหามายา พระนางประชาบดี ซึ่งอยู่ในโกริยวงศ์เนี่ยนะฮะก็มาภิเษกสมรสก็ จะมีเจ้าชายสิทธัตถะนะครับ ส่วนพระนางประชาบดีก็ได้โอรสนะครับ ก็คือเจ้าชายนันทะกับเจ้าหญิงรูปนันทานะครับ ซึ่งในหนังช่อง9เนี่ยก็บอกว่า โอรสของพระนางประชาบดีเนี่ยก็คือพระเจ้าเทวทัตซึ่งไม่ใช่นะครับ พระเจ้าเทวทัตนี่ก็คือเป็นโอรสของพระเจ้าสุปพุทธะนะครับ ซึ่งสมรสกับพระนางอมิตา พระนางอมิตาก็คือองค์นี้นะครับ มีพระเจ้าเทวทัตแล้วก็ พระนางยโสธราพิมพานั่นเองนะครับ พระนางยโสธราพิมพาก็ได้มาอภิเษกสมรสกับเจ้าชายสิทธัตถะก็บังเกิด โอรสก็คือพระราหุลนะครับ ส่วนพระเจ้าสุโกธนะก็ได้อภิเษกสมรสกับพระนางกิสาโคตมีก็ มีโอรสก็คือเจ้าชายอานนท์นะครับ ซึ่งก็ได้เป็นองค์อุปถากของพระเจ้าในช่วงต่อมานั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือให้ทราบถึงพระวงศ์ของพระเจ้านะครับ เวลาที่เราไปอ่านพุทธประวัติแล้วเนี่ยก็จะได้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะฮะ ในเรื่องของพระพุทธประวัติการประสูตินะครับ ผมก็จะพูดถึงพระพุทธเจ้า 28 พระองค์ แล้วก็ปัญจมหาวิโลกนะ ก็คือ เรื่องที่พระองค์ได้พิจารณา 5 อย่างนะครับ แล้วก็พระนางสิริมหามายาสุบินนิมิตก็คือช่วงที่พระนางฝันไปนะครับ แล้วก็ ในการประสูติที่ลุมพินี และในเรื่องของอาสภิวาจาก็คือวาจารองอาจหลังจากที่ พระพุทธองค์ได้ประสูติแล้วนะครับ แล้วก็จะพูดถึงสหชาติก็คือ สิ่งเจ็ดสิ่งที่เกิดขึ้นพร้อมกับพุทธองค์นะฮะ ตอนนี้ผมจะพูดถึงพระพุทธเจ้า 28 พระองค์นะครับ องค์ที่ 28 ก็คือพระโคตมะ ก็คือพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันนั่นเองนะครับ แล้วก็พระพุทธเจ้าองค์แรกก็คือพระตัณหังกรพระเจ้านะครับ แล้วหลังจากนั้นก็มีพระเจ้า องค์ต่อๆมานะครับ จนถึงองค์ที่ 4 ก็คือพระทีปังกรพระเจ้านะครับ ซึ่งตั้งแต่องค์ที่ 4 ตัวนี้เนี่ย ก็ได้ทำนายพระเจ้าซึ่งใน ชาติโน้นเนี่ยเกิดเป็น สุเมธดาบสนะครับ ก็ได้ทำนายว่าสุเมธดาบสเนี่ย ต่อไปจะได้เป็นพระเจ้านะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีพระเจ้าองค์ต่อมาคือองค์ที่ 5 6 7 ไปจนถึงองค์ที่ 27 ก็คือพระกัสสปะพุทธเจ้าเนี่ย ก็ได้ทำนายมาตลอดนะครับ ทุกๆพระเจ้าทุกองค์เนี่ยนะครับ24 พระองค์เนี่ยก็ได้ทำนายว่าพระเจ้าจะได้มาเกิดเป็นพระโคดมนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจากหนังช่อง 9 เรื่องพระพุทธเจ้านะครับ ที่พระทีปังกรพระเจ้าได้ทำนายสุเมธดาบสเขาบอกว่าชาติหน้าเนี่ยพระสุเมธดาบสเนี่ยก็จะได้มาเกิดเป็นพระพุทธเจ้า ซึ่งไม่ใช่นะครับ เพราะหลังจากนั้น สุเมธดาบสได้เกิดแล้วตายตายแล้วเกิดขึ้นมาอีกไม่รู้กี่แสนชาติเนี่ยนะครับ แล้วก็มาเกิดเป็นพระเจ้า10ชาติเนี่ยนะฮะ ก่อนที่จะมาเป็นพระเจ้าในองค์ปัจจุบันนะครับ แล้วก็พระเจ้าองค์ที่ 29 ก็คือพระศรีอริยเมตไตรนะฮะซึ่งจะมาเกิดเป็นพระเจ้าองค์ต่อไป แล้วพระเจ้า5องค์หลังนะฮะก็คือพระกกุสันทะโกนาคมนะกัสสปะ พระโคตมะ และพระศรีอริยเมตไตรเนี่ยก็คือมาเกิดอยู่ภายในภัททกัปนะครับ ก็คือในกัปที่มีพระเจ้าอยู่5องค์ด้วยกันนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ก็จะมีพระเจ้ามาเกิดอีก ไม่รู้อีกกี่ร้อยองค์ในอนาคตการอันไกลโพ้นข้างหน้านะครับ อันนี้ก็ จะให้เข้าใจถึง หนังพุทธเจ้าด้วยนะครับ แล้วก็ให้เข้าใจถึงพระเจ้า 28 พระองค์ด้วยนะครับ แล้วก็ย้อนมาดู เรื่องพุทธพยากรณ์นะครับ ก็คือครั้งที่สุเมธดาบสเข้าเฝ้าพระทีปังกรพระเจ้าก็บังเกิดความเลื่อมใส แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานขอให้ตนเองเนี่ยเป็นพระเจ้าในอนาคตนะครับ แล้วก็นอนให้พระเจ้าพระทีปังกรพระเจ้าเนี่ยเดินข้ามทางที่ยังตกแต่งไม่เสร็จ พระทีปังกรพระเจ้าเดินทางมานะครับ แล้วก็ได้ตรัสมีพุทธพยากรณ์ว่า ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจงดูดาบสผู้มีตบะรุ่งเรืองนี้ ในกัปอันประมาณไม่ได้ระหว่างภัททกัป นะก็คือภัททะก็คือ5นั่นเองก็คือกัปที่มีพระเจ้า5องค์ ดาบสนี้จักตรัสรู้เป็นพระเจ้า พระตถาคตจะเสด็จ ออกจากกรุงกบิลพัส ทรงเริ่มตั้งความเพียรบำเพ็ญทุกขกริยา พระองค์จักประทับนั่งณควงไม้อัชปาลนิโครธ ทรงรับข้าวปายาสณที่นั้น แล้วเสด็จไปยังแม่น้ำเนรัญชรา จักเสวยข้าวปายาสณริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา แล้วเสด็จไปยังควงไม้โพธิพฤกษ์ตามมรรคาอันประเสริฐที่ตกแต่งไว้ ต่อแต่นั้นพระองค์ผู้ทรงพระเกียรติคุณยิ่งใหญ่ยอดเยี่ยม จักทำประทักษิณพิมณฑลและตรัสรู้ณควงไม้โพธิพฤกษ์ ต้นไม้ที่ตรัสรู้ของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นชาวโลกเรียกกันว่า อัสสัตถะ พระมารดาผู้ให้กำเนิดของดาบสนี้จักมีนามว่ามายา พระบิดามีพระนามว่าสุโธทนะ ดาบสนี้จักมีนามว่าโคดม พระเถระนามว่าสารีบุตรและโมคคัลลานะจักเป็นพระอัครสาวก พระเถระนามว่าอานนท์จักเป็นพระอุปถาก พระเถรีนามว่าเขมาและอุบลวรรณ จักเป็นอัคร สาวิกาจิตตคฤหบดีและ อัฏฐอาลวกะจักเป็นอัครอุบาสก นางอุตราและนาง คุชุตราจักเป็นอัครอุบาสิกา นี่ก็คือพุทธธรรมนายนะครับจะเห็นว่า พุทธองค์จะทราบ ว่าสุเมธดาบสจะมาเกิดเป็นลูกใครต่างๆพวกนี้นะครับและหลังจากนั้นเนี่ยพระเจ้าอีก23พระองค์รวมแล้ว24พระองค์เนี่ยก็ได้มีพุทธธรรมนายเช่นเดียวกันนะครับ มันจะเห็นว่า สิ่งต่างๆพวกนี้เนี่ย ไม่มีคำว่าบังเอิญในพุทธศาสนานะครับ